ตะขาบล่าจงอาง จากสารคดีชุดย่ำสันดอย ดงสมิง โดยสังคีตจันทนโพธ อำนาจลึกลับของสัตว์เป็นสัญชาตญาณที่ซ่อนเร้นอย่างหาสาเหตุและคำตอบไม่ได้นับตั้งแต่แมลงตัวเล็กๆไปจนถึงสัตว์ที่มีขนาดใหญ่มหึมา ผึ้งเป็นแมลงมีขนาดเดียวกับแมลงวันแต่สามารถออกบินหาน้ำหวานได้เป็นระยะทางไกลเกินจากรังของมันโดยไม่เคยหลงทาง ผึ้งไม่มีภาษาพูดไม่มีส่วนใดเป็นองค์ประกอบที่ใช้ในการสื่อสารเดินทาง ความลี้ลับไม่ได้อยู่ที่กลับรังถูกแต่อย่างเดียว สิ่งที่เป็นความลี้ลับก็คือมันสามารถกลับมาบอกเล่าให้พรรคพวกไปแสวงหาแหล่งน้ำผึ้งใหม่ที่ไปพบมาได้อย่างไรต่างหาก ธรรมชาติสร้างสิ่งต่างๆมาให้เกิดดุลถ่วงเพื่อการดำรงชีวิต เชื่อว่าท่านผู้อ่านหลายท่านคงรู้จักชื่อคางคกไฟ ยิ่งเป็นชนบทแล้วคงรู้จักกันดี ชาวบ้านตั้งชื่อมันเช่นนั้นก็เพราะมันจะอาศัยอยู่ตามกอไผ่ใบหญ้าหรือใต้ถุนบ้าน และไม่ค่อยออกเพ่นพ่านให้เห็นนัก วิธีสังเกตว่าเป็นคางคกไฟก็คือบริเวณโดยรอบที่ตัวมันนอนหญ้าจะแห้งกรอบเหลืองเหมือนถูกความร้อนจากน้ำร้อนราดหรือแดดเผา คางคกชนิดนี้มีการหาอาหารที่ค่อนข้างลี้ลับพิสดารสักหน่อย เพราะแมลงต่างๆที่บินผ่านที่ที่มันนอนอยู่จะตกลงมาทันทีโดยไม่มีเหตุผล ครับมันหมอบนิ่งอยู่กับที่อย่างไม่ขยับเขยื้อน อาหารจะบินมาสังเวยมันเองและมันจะอยู่นิ่งเช่นนั้นนับแรมเดือนแรมปีโดยไม่มีวันอดตาย งูเหลือมงูหลามที่จับได้หากจับใส่ถุงใส่กระสอบเอาเชือกธรรมดามัดตัวมัดคอมันไว้มันก็จะหลบหนีไปจนได้ไม่ว่าจะมัดแน่นหนาแค่ไหนก็ตาม ตรงกันข้ามหากใช้เชือกกล้วย เชือกที่ทำจากกาบกล้วย ต่อให้งูที่ว่าใหญ่เท่าใหญ่เจอเชือกนี้มัดเข้าไปมันจะแน่นิ่งไม่ขยับเขยื้อนหนีไปไหนเลย แมวที่ถูกตีจนชักดิ้นชักงอหากจะให้มันฟื้นง่ายนิดเดียวก็คือให้ตีมันซ้ำอีกทีมันจะลุกวิ่งได้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนมนุษย์ขนานนามว่าแมวเก้าชีวิต ไม่เป็นของแปลกประหลาดเลยแม้แต่น้อยสำหรับคนที่ชอบท่องเที่ยวไพรบุกป่าที่ว่าเสือเอาค่างซึ่งอยู่บนยอดยางยอดไม้สูงลิบลิ่วมากินได้ยังไง ในเมื่อเสือเอาด้านท้องทาบกับต้นไม้ในลักษณะตีลังกาหัวทิ่มดินตูดโกงไปตามความสูงของต้นไม้ใช้ปลายหางแกว่งและกระดุกกระดิกได้คล้ายของเล่น ลิงค่างนั้นต่างเบียดเสียดผลักดันกันมาดูตูดดูหางเสือผลักกันไปผลักกันมาจนกระทั่งตกมาเป็นอาหารให้เสือกินพรานก็บอกไม่ถูกว่าเพราะอะไร ดึกดึกฝูงค่างฝูงลิงจะค่อยๆไต่ลงมาที่โคนต้นไม้เพียงเพื่อเอามือแตะสัมผัสกับพื้นดินว่าแผ่นดินนั้นยังอยู่ไม่ได้หายไปไหน ก็คงจะหายข้องใจละว่ามันเป็นความลี้ลับของสรรพสัตว์ในป่า พรานป่าเลิกเกรงกลัวงูหากพบว่าบริเวณนั้นหมูป่าหากินอยู่ หรืองูจะไม่กล้ำกลายเลยหากบ้านนั้นมีขี้ห่านอยู่ หรือตุ๊กแกทำไมถึงยอมให้งูเขียวมุดเข้าปากเข้าไปกินตับ หรือคนรู้ว่าฝนจะตกใหญ่เมื่อเห็นฝูงมดขนไข่กันโกลาหล สิ่งเหล่านี้ลับเสียจนเป็นปัญหา พรานจ้อยเลี้ยงไก่เอาไว้หลายสิบตัว แต่ทว่ามันร่อยหรอบางตาลงไปทุกทีและทุกวัน ความสงสัยเริ่มมากขึ้นมากขึ้นเริ่มต้นที่พรรคพวกในหมู่บ้านคงจะดอดมาบีบคอไก่ไปต้มยำแกล้มเหล้าเสียมากกว่า วันแล้ววันเล่าผ่านไปอัตราการสูญหายของไก่ก็ยังลดลงอย่างน่าใจหาย ไก่ในเล้าไก่เตถุนเริ่มร่อยหรอคราวนี้พรานจ้อยแก้ปัญหาไก่หายโดยการเอาไก่ขึ้นไปนอนบนคอนต้นพุทราตอนเย็นแทนโดยทำบันไดเล็กๆให้มันเกาะและกระพือปีกให้มันไต่ขึ้นไป เปลี่ยนที่นอนใหม่ก็เบาแรงเบาใจไปเยอะครับ ไก่นอนสูงบนต้นพุทรานั้นหนามเยอะคนที่จะขโมยก็ลำบาก เพราะบนต้นที่อายุมากแล้วนั้นก็กิ่งก้านสาขาใหญ่ ไก่พากันนอนกระจายออกไปไม่เหมือนที่นอนในเล้าข้างล่าง ตอนมันขึ้นนอนเมื่อหัวค่ำก็นับจำนวนแล้ว แต่ให้ตายสิพับผ้าพรานจ้อยสบถสาบานด้วยพิษแค้นเพราะสาเหตุไก่ก็ยังหายไปอยู่ดีมีหนำซ้ำดูจะร้ายแรงหายมากกว่าเก่าเสียด้วย เล่นเอาเจ้าของกุมขมับวันละตัวสองตัวไม่เว้นวันพระหรือวันหยุดราชการหรือว่าเสาร์อาทิตย์ เมื่อคนเป็นพรานถูกลูบคมมีทางเดียวคือดักยิงได้ผู้ร้ายจอมขโมยเป็นการสั่งสอน แขนนั้นสุมหัวอกไอ้ตีนแมวรายนี้ไม่ได้ทิ้งร่องรอยไว้ให้เห็นเลย ดังนั้นการอดหลับอดนอนเพื่อจะจับผู้ร้ายรายนี้จึงเริ่มขึ้น เพียงคืนแรกก็ได้ผลและเจอตัว เสียงไก่ร้องอ๊อก เมื่อตอนเกือบเที่ยงคืนดาวร้ายก็ปรากฏตัวให้เห็น ดวงเดือนข้างขึ้น7 ค่ำคล้อยไปทางทิศตะวันตกเงายาวรูปโรซึ่งแสงสว่างที่ยังเหลืออยู่ก็สว่างพอทำให้ในตาพรานจ้อยเห็นได้ถนัดถนีมันไม่ใช่คนแล้วก็ไม่ใช่ปีศาจแต่เจ้าดาวร้ายตนนั้นมันเป็นอีเห็นขนาดเขื่องตัวหนึ่ง ปืนลูกซองเดี่ยวสตีเว่นพร้อมที่จะยิงเพียงรอให้มันขึ้นต้นพุทราที่เต็มไปด้วยหนามซึ่งเชื่อว่าอีเห็นนั้นปีนได้เพราะไก่หายบนคอนต้นพุทรานั้นเป็นคำตอบได้อย่างดีแล้วว่าอีเห็นนั้นไม่ยี่ระกับหนามและทำได้ทุกอย่างในการเคลื่อนไหว จากสายตาที่คุ้นกับแสงเดือนรูปโรใกล้จะลับถิวไม้พรานจ้อยจับตาดูแทบไม่กระพริบ อีเห็นศัตรูของไก่และคู่อาฆาตของพรานจ้อย เดินเตี้ยสูงกว่าดินไม่เกินศอกมาหยุดที่ใต้ต้นพุทราสูงประมาณ2 ท่วมศีรษะ หยุดตรงที่ที่ไก่นอนมันเปลี่ยนท่าเป็นนั่งสองขาหลังยืดตัวยกขาคู่หน้าขึ้นมองและเพ่งดูไก่แน่วนิ่งซึ่งไก่เองก็ยืดคอมองอีเห็นรอเพียงจะสบสายตากันอยู่แล้วไก่ส่งเสียงร้องอ๊อกอ๊อกอ๊อกยาวๆ 2-3 ครั้งแล้วก็พลัดหล่นตกลงมาพื้นดินเสียงดังตุ๊บ ห่างจากอีเห็นซึ่งส่งกระแสจิตเพชฌฆาตแค่2 ศอก พรานจ้อยตกตะลึงงุนงงในภาพที่เห็นกว่าจะรู้สึกตัวว่าอะไรมันเกิดขึ้นมึนงงไป 7-8 ตลบก็พอดีอีเห็นคาบไก่วิ่งหนีเข้าไปในป่าข้างบ้านแล้ว นี่คือประสบการณ์จริงๆของพรานซึ่งสงสัยว่าอีเห็นมีอำนาจจิตอะไรบังคับให้ไก่หล่นลงมากินอย่างง่ายดายเสียเหลือเกิน ท่านผู้อ่านที่อ่านเรื่องนี้มีสิทธิ์ที่จะไม่เชื่อได้เพราะมันเหลือเชื่อจริงๆครับยกเว้นเสียแต่เรื่องที่ปรากฏนี้เกิดแก่ตัวท่านผู้อ่านเองเท่านั้น หรือไม่ก็วันนั้นวันที่ไก่ของท่านผู้อ่านหมดเล้าเหมือนอย่างไก่บนต้นพุทราเช่นพรานจ้อย โปรดอย่าลืมว่ามีคนบอกคุณแล้วหากไปนึกได้เมื่อไก่ตัวสุดท้ายก็ขอแสดงความเสียใจด้วย สิ่งลี้ลับในป่ากับสัตว์นั้นยากที่จะสรุปและก็บอกกล่าวกัน คนที่ชอบป่ามีชีวิตอยู่กับป่าพูดเป็นเสียงเดียวกันว่างูจงอางเป็นสัตว์ที่น่ากลัวมากกว่าหมูป่าหมีเสือพอๆกับงูเห่าจงอางหวงไข่ร้ายกาจรุนแรงและดุเดือดยิ่งนักเพราะเพียงแต่ผ่านรังของมันก็จะออกไล่กวดและก็กัดถึงตายมาไม่รู้กี่รายแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งไข่ลูกยอดที่มันคาบชูร่อนสายไปมาเมื่อฟ้าพยับฝนก็ประหลาดที่ฝนไม่ตกทำให้ฝนแล้งไม่มีน้ำจากฝนให้สัตว์เลี้ยงดื่มกินและคนหุงต้มข้าวปลา จนกระทั่งมีคนแอบมาขโมยไข่ที่เล็กที่สุดคือไข่ลูกยอดโดยกวาดเอารวมกันมาทั้งหมดควบม้าเอาไปใส่ในกระทะใบบัวที่มีน้ำร้อนถูกต้มจนเดือดพล่านแม่งูตามมาถึงแม้จะเป็นน้ำร้อนก็ไม่หวาดหวั่นล้วงฉกเอาไข่ในน้ำร้อนเดือดกลับคืนแม้จะต้องเสียชีวิตก็ยอม ไม่ว่าเรื่องเล่าเรื่องไหนที่ท่านผู้อ่านได้อ่านก็คงพูดได้คำเดียวว่าเหลือเชื่อ แม่งูจงอางตัวนั้นสิ้นใจตายที่ขอบกระทะในน้ำเดือดพล่านนั่นเองถึงมันจะดุร้ายแต่พรานป่าก็สรรเสริญมันในด้านความรักที่มีต่อโลก จงอางนั้นใครๆก็เกรงกลัวมันแต่ความจริงแล้วเหนือฟ้านั้นยังมีฟ้าสำหรับเจ้างูจงอางเป็นความจริงที่สุด จงอางนั้นกลัวสัตว์ที่เล็กกว่าก็เป็นความจริง เอากันง่ายๆมนุษย์เราตัวใหญ่โตแต่กลัวไวรัสเชื้อแบคทีเรีย ช้างตัวโตเท่าภูเขาเหลากาแต่กลับกลัวปลาหมอและมดแดง และตัวนิ่มหรือนางอาย ปลาหมอนั้นหากช้างใช้งวงดูดน้ำมีปลาหมอติดเข้าไปมันจะใช้เหงือกขยับตัวไปข้างหน้าถึงสมองช้างก็จะตายในที่สุดเพราะปลาหมอคลานถอยหลังไม่ได้ มดแดงนั้นกัดเนื้อนิ่มๆในงวงช้างจนร้องคับป่าทีเดียว สิ่งหนึ่งเป็นพืชที่ช้างกลัวมากที่สุดก็คือตำแยดงภาคใต้ของไทยเรียกตารังตางช้าง ภาคเหนือเรียกหานช้างฮ้อง โดนเข้าไปทีไรวิ่งจนป่าแตกกระทืบงวงตัวเองกระจุยเพราะขันเหลือแสน เห็นไหมครับใหญ่เท่าใหญ่พ่ายแพ้ของเล็กๆทั้งนั้น ผมมีโอกาสนำชาวเยอรมัน2 คนที่มาปฏิบัติการโคนมห้วยแก้วเชียงใหม่ออกล่าช้างสีดองาบินที่เข้าถล่มพังหมู่บ้านบ่อเบี้ยทางทิศตะวันออกของอำเภอดอกคำใต้พะเยา3 วันเต็มๆที่ติดตามกัน พบก็แต่เพียงขี้ใหม่ๆไอควันยังโกรนเห็นได้ชัดในตอนเช้าๆคลาดกันไปเหมือนจะรู้ว่าพรานคณะนี้ใช้ปืนไรเฟิลแรงสูงนัดเดียวก้นกระแทกแง่แง่ พรานไทยมีผมคนเดียวหนวดเครารุงรังจนเพื่อนชาวเยอรมันชมเปาะเป็นภาษาอังกฤษว่า Chinese Opium ครับแปลเป็นไทยเขาชมผมง่ายๆว่าเป็นเจ๊กขี้ยา ผมไม่ค่อยเดือดร้อนเรื่องอาหารแต่สำหรับคนเยอรมันมีปัญหาเพราะ3 วันมีแต่อาหารแห้งอาหารกระป๋อง ฝรั่งเริ่มงอแงก็ผมไม่ได้รับจ้างมาทำ jungle tour นี่ครับจะได้หาอาหารให้มันกิน พอนายเหนือหมู่บ้านบ่อเบี้ยไปทางตะวันออก 2-3 กิโลมีหนองน้ำตอนนี้ดอกงิ้วบานกวางหมูชอบลงกินจะลองไปดูไหม พรานด้วงเอ่ยปากชวนเพราะเห็นคนเยอรมัน2 คนไม่มีอาหารสดกิน ผมหูผึ่งทันทีเพราะ 2-3 กิโลเรื่องขี้ผง แล้วในที่สุดพรานด้วงและไอแสนจอมไพรก็สมทบไปด้วยส่วนฝรั่งเยอรมันนั้นเขาไม่มีอะไรดีไปกว่าซุ่มเงียบๆดอกงิ้วขอบหนองน้ำบานสะพรั่งสีแดงอมแสดดูเกลื่อนทั้งบนบกและผิวน้ำ พักหายเหนื่อยกันสักครู่ก็เตรียมที่จะออกเดินสำรวจด่านสัตว์ ที่ฝูงวัวแดงกระทิงกวางเก้งลงกินน้ำและจะได้เลือกซุ้มไว้ซุ่มยิงด้วย ยังไม่ทันจะออกเดินทางในป่าซึ่งมีแต่ความเงียบสงัดวังเวงแค่ใบไม้ตกใบเดียวก็ได้ยินนั้นพลันคนใหม่ป่าก็สะดุ้งผวาเสียงนั้นดังซ่าซ่าเหมือนเสียงคนขวาดใบไม้แห้งร่วงบนดินเสียงนั้นดังมาจากทางขวามือของฝั่งหนองน้ำที่พรานพวกผมนั่งกันอยู่ พรานด้วงและไอ้แสนผู้เจนดงก็ให้คำตอบไม่ได้เสียงใบไม้แห้งนั้นเหมือนมีสิ่งเคลื่อนไหวตัวได้รวดเร็ว ไม่นานนักเสียงนั้นก็เงียบหายไปผิวน้ำที่กระเพื่อมพริ้วเป็นระลอกพรานด้วงอุทานเบาๆว่างู พรานด้วงพูดได้ถูกเพราะทันทีที่มันผ่านพวกเราไป ไม่เห็นตัวถนัดตอนที่มันโผล่ขึ้นฝั่งเดียวกับที่เรานั่งห่างไปไม่ถึง10 วาสีของมันน้ำตาลหม่นขนาดเท่าขาเด็ก 2-3 ขวบทุกคนเห็นพร้อมกันและมีอาการตะลึงงันพร้อมๆกันมันคือจงอางที่มีลำตัวยาวเกือบ2 วาบริเวณนั้นโล่งมีแต่ใบไม้แห้งหล่นเกลื่อนมันเลื้อยอย่างรวดเร็วหายเข้าไปในโพรงดินใกล้ต้นไม้ใหญ่โพ เกิดอาการเกรงตะลึงกันอย่างแรงรวมทั้งผมขนลุกสู้3 คนหันมามองหน้ากันเลิกลักก็เพราะว่าเราหลุดเข้ามาอยู่ในรังจงอางเข้าแล้วมันคงเข้าไปในรูเพื่อตรวจดูไข่ลูกยอดก่อนเมื่อมันกลับออกมาอีกครั้งคราวนี้มันจะไม่ปราณีต่อผู้บุกรุกรังของมันอย่างเด็ดขาดมันคงเห็นพวกเราแล้วแต่ยังไม่คิดบัญชีในทันทีทันใดมันคงเป็นห่วงไข่เหนือสิ่งอื่นใด ตัดสินใจที่จะหนีก่อนที่มันจะกลับออกมาอีกครั้งแต่ระลอกน้ำอันเกิดจากงูยักษ์ไม่ทันหายก็มีอีกระลอกหนึ่งเกิดขึ้น พ่อนายเรารอดตายแล้วพรานด้วงอุทานออกมาเสียงเกือบดังไม่ทันได้ถามว่าเพราะอะไรทุกคนก็พลันเห็นว่าสิ่งที่ทำให้เกิดขึ้นระลอกนั้นก็คือตะขาบ ไม่ต้องหนีเดี๋ยวจะได้ดูอะไรดีๆพรานด้วงเอ่ยยั้งสติ ผมก็งงไม่เข้าใจความหมายอะไรเหยียบมาถึงรังจงอางแล้วไอ้เรื่องจะกลับฟรีๆเห็นจะยากเคยได้ฟังมาเหมือนกันว่าตะขาบกับงูนั้นพบกันได้ไหมพูดได้แค่ตายลูกเดียวใจหนึ่งอยากหนีแต่ใจหนึ่งนั้นอยากจะดูตังหิดตังหิด ตะขาบดงตัวนี้ใหญ่กว่าตะขาบที่เห็นตามบ้านเกือบ2 เท่าใหญ่จนเห็นแล้วขนลุกสันหลังของมันตามแนวยาวสีแดงมันปูเป็นมันปราบตัวกว้างราว1 นิ้วฟุตเศษ ขาของมันยุบยับไปหมดตะขาบบ้าบออะไรไม่เคยเห็นมันคลานแบบตะขาบติดตามงูจงอางเข้าไปในโพรงดินนั้น เวลาแค่ชั่วอึดใจเดียวเท่านั้นจงอางที่เราเข้าใจกันว่ามันจะล่าสังหารพวกเราก็พุ่งตัวพรวดพราดออกมาเพียงครึ่งตัวดิ้นสะบัดตัวพรวดพราดเหมือนบาดเจ็บอย่างรุนแรงแล้วก็ขาดใจตายตัวยาวที่บิดเป็นเกลียวค่อยๆคลายออกแน่นิ่งไป ทุกคนเต็มไปด้วยความงุนงง ตะขาบผู้สังหารพญางูจงอางก็ไม่ได้คลานกลับออกมาให้เห็นจงอางยาวเกือบ2 วาเศษพ่ายแพ้แก่ตะขาบตัวยาวแค่2 คืบได้อย่างไร ไอ้แสนลากเอาร่างของมันออกมาเพื่อแน่ใจว่ามันตายสนิทแล้วและพลิกร่างของมันก็เพราะว่าตรงสะดือของงูบวมเป่งแดงเรื่อเป็นสีชมพู งูตายพวกผมก็รอดตายคราวนี้มีปัญหาที่ต้องซักพรานด้วง จงอางเลื้อยได้เร็วพอๆกับม้าวิ่งทำไมมันไม่หนีไปไกลจนสุดโกล่ะตะขาบมันตามไม่ทันแน่ๆผมซักไซ คำตอบเรื่องความลี้ลับในตัวสัตว์ผมย้ำเพราะสุดจะสนเท่เช่นอีเห็นสะกดไก่ให้ตกจากคอนมาเป็นอาหารได้เสือเรียกลิงข้างตกจากต้นไม้ลงมากินโคนต้นได้ ค้างคาวบินเข้าถ้ำโดยไม่มีการชนก้อนหินในหลืบตาย แมวตัวผู้ถ้าตัดหนวดมันออกเสียมันก็จะไม่ไปเที่ยวหาตัวเมียอีกจนกว่าหนวดจะยาวมดขนไข่ก็เพราะรู้ว่าฝนจะตกใหญ่ งูเหลือมงูหลามไม่กลัวเชือกแต่กลัวปอกล้วยแทน มันเป็นความลี้ลับยากต่อการพิสูจน์ เห็ดในป่าบางชนิดที่เป็นพิษสัตว์และมนุษย์กินตายแต่เต่าอิ่ม หมาได้กลิ่นเสือในป่าไม่ยอมเดิน คนในป่ารู้เคล็ดลับอันนี้ก็จะเอามะกรูดมะนาวทาจมูกม้าเป็นยาดับกลิ่นเสือมันจึงยอมเดิน ไม่รู้ว่าคางคกกับตะขาบนั้นผูกใจเจ็บกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ตามปกติคางคกจะอยู่อย่างสงบคอยใช้ลิ้นตวัดแมลงในรัศมีลิ้นแต่เห็นตะขาบไม่ได้ตะขาบนั้นกลัวคางคกจนลานเหมือนงูทุกชนิดกลัวตะขาบ เมื่อไรที่มันเห็นคางคกตะขาบจะหนีสุดชีวิตจะปีนต้นไม้ต้นใกล้ๆก่อนแต่ไม่เคยพ้น คางคกจะพองตัวและพ่นยางสีขาวๆจากต่อมตะปุ่มตะป่ำจากผิวหนังแม้จะถูกเพียงน้อยนิดขาตะขาบที่ยุบยับเหมือนกิ้งกือขาเหล่านั้นจะหลุดร่วงตายสถานเดียวแต่คางคกก็แพ้ภัยกับงูจงอางก็แล้วใครล่ะที่ใหญ่กว่างูเห่าก็พังพรนะสิ ครับมันลี้ลับที่จนไม่อยากจะเขียนเล่าสู่ผู้อ่าน มันเป็นสัจธรรมที่ว่าใหญ่แค่ไหนก็ตายได้ จริงไหมครับ